ถ้าเราตามข่าวนะครับกฎหมายพรบคอมพิวเตอร์เป็นตัวร้ายเลยก็ได้ เพราะมันทำให้เรตติ้งของการจัดสิทธิเสรีภาพของสื่อไทยนะครับ กลายเป็นลดลำดับลงมา ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ลำดับเดียวกับกัมพูชาหรือต่ำกว่านะครับ เพราะสื่อเมืองนอกมองว่าการที่ประเทศเราบล็อกเว็บไซต์นะครับ ซึ่งในวิกิพีเดียเขียนว่าเป็นล้านเว็บเพจเนี่ยก่อให้เกิดปัญหาเรื่องสิทธิเสรีภาพอย่างมากนะครับ ถ้าเราไปคุยกับภาคธุรกิจ ภาคธุรกิจบอกว่า Google ไม่ลงมาให้บริการอย่างเต็มที่ในประเทศไทย เพราะกลัวมาตรา 14 ของเราและตรงนี้เริ่มน่าสนใจแล้วครับทำไมกฎหมายฉบับนี้มันมีส่วนที่ มีผลระหว่างประเทศเลยเหรอ แล้วตะกี้ที่เราบอกว่าเราว่าเพื่อนอย่างนั้นเนี่ยมันมีปัญหายังไงนะครับ ต้องบอกว่า 6 ปีที่กฎหมายฉบับนี้ร่างออกมาบังคับใช้ปัญหาเยอะมากอย่างที่ท่านรองบอก แล้วมันต้องแก้ไขนะครับ ต้องแก้ไขอย่างแน่นอน ทุกวันนี้บทบัญญัติบางอย่าง ผมเนี่ยที่เป็นผู้ร่างเองและเป็นผู้ใช้เองด้วย หลาย ๆ ครั้งไปใช้บริการท่านรองนะครับ บทสรุปของเราคือทำอะไรไม่ได้เพราะกฎหมายไม่ได้เขียนให้นะครับ อำนาจที่อยู่ในหมวดพนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยน้อยมากครับ แค่เรียก log มาดูเฉยๆนะครับ งั้นในทางปฏิบัติก็ต้องเรียกว่าใช้ประสบการณ์กันพอสมควรนะครับ ทั้งขอร้องบางทียกมือไหว้ว่าช่วยขอ log หน่อยได้ไหมนะครับ เพราะว่าผู้เชี่ยวชาญแต่ละท่านก็ตีความกฎหมายไม่เหมือนกันนะครับ